สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับคลิปนี้อยู่กับงานสกิดหกหน้านะครับแบบชาร์จไฟนะครับผ่านแม่เหล็กผ่านตอสนะครับไม่ผ่านอย่างเดียวคือไม่ผ่านส่องไฟนะครับเหมาะสำหรับการเล่นแบบ ใช้งานยาวๆใช้งานตลอดนะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับ ก็แบตหมดก็เสียบชาร์จแบตหมดก็เสียบชาร์จลงงานทีหนึ่งหนึ่งเม็ดลงทีสองเม็ดลงทีละสามเม็ดก็ได้ลงทีละเม็ดก็ได้หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดแบบนี้ก็ได้นะครับวิธีเล่นของเขาก็เล่นได้ทุกแบบนะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการสั่นหน้าหกนะครับ แบบสามเม็ดนะครับ อ่าลืมเปิดเครื่องนะครับเอาใหม่นะครับลืมเปิดเครื่อง คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่า มันมีลูกงานถึงสามเม็ดเลยนะครับ หกสามเม็ด เม็ดแรก เม็ดที่สอง แบบนี้เลยนะครับ หน้าห้า อืม อือฮึ แล้วก็บอกเม็ดที่สามประมาณนี้หน้าสี่เป็นหน้าว่างนะครับ หน้าสาม สั้นหนึ่งยาวหนึ่ง สั้นหนึ่งยาวหนึ่ง แล้วก็สั้นหนึ่งยาวหนึ่งนะครับต่อไปมาดูหน้าสอง สั้นสั้น นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับมาดูหน้าเอี่ยว สั้นยาวนะครับ แล้วก็เว้นจังหวะนะครับ ยาวแล้วก็เว้นจังหวะนะครับ แล้วก็บอกเม็ดที่สามยาวเว้นจังหวะนะครับมาดูการชาร์จไฟนะครับงานสามเม็ด ชาร์จเหมือนทุกลูกที่ผมทำมานะครับ เหมือนทุกลูกนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ผมขออนุญาตใช้ไฟหน่อยนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าไอตัวเสียบเนี่ยเล็กมากนะครับ แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับต้องใช้ไฟส่อง นะครับ ไฟนะครับก็ต้องเป็นไฟที่ส่องเห็นชัดชัดเจนนะครับ เม็ดแรกไฟขึ้น นะครับประมาณนี้ เม็ดแรกมาวางไว้ตรงนี้ เม็ดที่สองกำลังเสียบนะครับ เม็ดที่สอง ไฟขึ้นนะครับเม็ดที่สองประมาณนี้ เม็ดที่สาม คลิปนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่างานพิเศษนะครับ เม็ดที่สามนะครับ ไฟขึ้น ทั้งหมดสามเม็ดนะครับ ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็สามเม็ดลูกประกอบน้ำหนักเท่ากันนะครับ การตรวจนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลย ไม่ว่าจะตรวจเป็นแม่เหล็กขาว แม่เหล็กดำ แม่เหล็กแดงอะไรมาเลยครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่ติดนะครับ ตัวนี้ตัวงานนะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กขาว ไอตัวนี้จะแรงกว่าแม่เหล็กขาวนะครับ เป็นแม่เหล็กเข้างานของผมเอง แรงกว่าแน่นอนนะครับ ตรวจนิดเดียวไม่มีติดนะครับ ตรวจด้านข้าง หน้าเอียวนะครับ สาม นะครับ นะครับ ทุกหน้าไม่ติดนะครับ ไม่ติด เดี๋ยวตรวจตอสให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหาว่าเป็นแม่เหล็กปลอม อ่า นะครับ ไม่มีปลอมนะครับ แม่เหล็กนะครับ ของจริงนะครับ ไม่มีการหลอกร้านผมไม่มีหลอกลูกค้าเขารู้กันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปการตรวจตอส ตรวจตอส ตรวจกรรไกร อันนิดเดียวนะ นิดเดียวร้องนะครับ ไม่ได้ปิดสวิตช์นะ มาดูตรวจลูกนะครับ นะครับ ไม่มีร้อง นิดเดียวร้องนะครับ ตรวจลูกให้ดูอีกหนึ่งครั้ง นะครับ เป็นลูกงานนะครับ โยนปุ๊บสั่นปั๊บนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านอื่นท่านใดสนใจนะครับ สะกิดชาร์จไฟเล่นแบบยาวๆ ลงงานทีละ หนึ่ง สอง สาม เม็ด แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ สะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญคือแบตหมดชาร์จไฟนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งหลายที่ต้องการนะครับ ต้องการประหยัดงบนะครับ ชุดนี้ตอบโจทย์ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศ ภายในประเทศ แต่อยู่พื้นที่ห่างไกลไม่สะดวกส่งไปส่งมาเปลี่ยนแบตก็ชุดนี้นะครับ ตอบโจทย์ท่านนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสะกิดชาร์จไฟ หก หน้าลูกงาน สาม เม็ด ขนาด สี่ หุ่นครึ่งนะครับ งานก็ สาม เม็ด อย่างที่ผมได้ให้ท่านดูนะครับ หากสนใจนะครับ เบอร์โทรร้านก็มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ